นักเรียนดูดูนะครับ มาดูทีทีเดียวพร้อมกัน
อย่าบังแพ้ใหม่ได้ไหมอ่ะ
เดี๋ยวเบื้องต้นเนี่ยครูจะแจกกระดาษให้คนละหนึ่งแผ่นใหญ่แบบนี้ เพราะฉะนั้นวิธีการตัดกระดาษขอยืมคัตเตอร์หนึ่งคนครับ
เอาน่ารักนี้ทุกคนเลย
อ่าโอเค
แต่ เก็บไว้ให้มันด้วย
วิธีการพับกระดาษเนี่ยให้เราเราเอาแบบมุมของกระดาษเนี่ยนะครับ ทั้งด้านบนและด้านล่าง
เอามันจะเน่าเลย
ทั้งด้านบนและด้านล่างนะครับ ให้มันแนบชิดกันแบบนี้ โดยวิธีการจับเนี่ยถ้าคนเดียวมันอาจจะยังไม่ถนัดเท่าไหร่
เดี๋ยวต่อไปนี้พี่จะรีบมาโรงเรียนนะคะ
อ่าแต่แต่สำหรับครูครูทำได้แบบ
แต่ว่าเจ็ดโมงครึ่ง
ชำนาญละ อ่ะแล้วเราก็ทับตอนนี้กระดาษด้านบนด้านล่างมันเท่ากันแล้วใช่ไหมครับ
มากี่
เท่ากันแล้วนะเราต้องเช็คงี้เสร็จแล้วให้เอามือข้างที่ไม่ถนัดเนี่ยคือข้างซ้าย
เลยนะคะ
อ่าข้างซ้ายคือข้างที่ครูไม่ถนัด
สี
แล้วใช้สันมือข้างขวา
คุณคุณใครไม่รู้
นะครับลูดไปแบบนี้
เราต้องมา
ลูดไปแบบนี้มันจะได้มันจะได้จุดตัดตรงนี้ใช่ไหมจุดพับตรงนี้ เสร็จแล้วให้ใช้สันคัตเตอร์เนี่ยครับ สันคัตเตอร์
แต่ถ้าสั่นคัตเตอร์เพื่อนก็จบเลย
รูดไปอ่าใช่รูดไปจากด้านบนแล้วก็
ทำไมดำปื้ดเลยถ้าเปื้อนอะ
รูดลงมาด้านล่าง
อดัมปืนจะจบเลย
ใช่ไอ้คัตเตอร์ที่พี่ไม้กรีดให้อ่ะ
แบบนี้เพราะฉะนั้น
เพื่อน
เราก็ต้องพลิกอีกด้านหนึ่งด้วยให้มันแนบชิดทั้งสองด้าน
แนบชีส
เห็นไหม
นี้
แยกชีส
นะครับแบบนี้
เห็นแล้วนะว่า
เสร็จแล้วเราก็เปิดใบคัตเตอร์ประมาณสามข้อถึงสี่ข้อแบบนี้ นะครับวิธีการก็คือ
นายแล้วแต่ยัง
เราจะดันเราจะดันคัตเตอร์เนี่ยไปด้านหน้า อ่าไปแบบนี้ก่อน
อ๋อแบบที่ครู
เพราะฉะนั้นวิธีการตัดเวลาเราตัดเราต้องระวังคนที่อยู่ด้านหน้าด้วยออกออกหน่อยเออ
สแวป
อุ๊ยเอาอีกแล้วสองรอบแล้วสามแล้วสี่แล้ว
เราจะใช้วิธีการสไลด์ มือไม่ควรวางแบบนี้นะลูก
ไม่งั้นโดน
อันตรายอย่าวางแบบนี้อย่าวางแบบนี้
โอเค
นะครับให้วางแบบ ห่างๆแบบนี้แล้วก็ระวังด้วยถ้าเรามองเห็นเนี่ยมันจะมีเงาของความแหลมของคัตเตอร์อยู่อย่าเอาวางตำแหน่งแบบนี้อันตรายนะครับให้ห่างๆมาหน่อย
อุ้ยสแวป
นี่
ตอนหนูทำหนูก็ทำไม่ขาดไม่รู้ทำไม
อ้า
แล้วก็ให้คัตเตอร์เนี่ยมันแนบแนบสนิทกับพื้น
เอากระดาษฉีก
ใช้ไม้บรรทัดฉีก
ไปแบบนี้
แต่ว่าไม้บรรทัดมันยาวมาก
เออเราอย่าไปใช้ไม้บรรทัดนะไม่เอาเราเราเรียนศิลปะต้องใช้อุปกรณ์แบบให้ถูกต้องนะลูก
เตอร์ระวัง
ใช้เพื่อนง่ายดีโห
ชืบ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 
ก็แบบนี้ ก็แบบนี้เสร็จแล้วเมื่อเสร็จแล้วต้องปิด
เย้
อะไร
ใบคัตเตอร์ทันที นะครับต้องปิดใบคัตเตอร์ทันที เราก็จะได้แยกมาเป็นสองแผ่นแบบนี้เห็น
อืม
โอ้คนเนียนอ่ะ
ไหมครับ แล้วเราก็พับ แล้วเราก็พับไป
อยากกลับบ้านอ่ะ
นี้
มันไม่เรียนอ่ะ
เช็ค เช็คด้านบนและเช็คด้านล่างเหมือนเดิม
อะไร อ่ะแอบดูอะไร
ครับ
ไม่ได้ดูอะไรก็เลย
ครับ
นะครับ
พิมพ์ใหญ่ไม่คุย หวาน เขินอะไรกูยิ้มมันเนี่ย
นี่นะครับแบบนี้นะครับนะนักเรียนนะ
ครับ
โอ๊ย
ยัง
ไม่หัว
ระวังนะใบใบคัตเตอร์ดิอันตรายมากนะครับอย่าอย่าไป
โอ๊ย
เล่นกัน เสร็จแล้วเวลาใช้ก็อย่าทิ้งไว้แบบนี้ด้วยเช่นกันหรือ เอาวางไว้แบบนี้หรือเอากระดาษบังแบบนี้
เราอย่าเพิ่งร้อง
ปัญหาที่ตามมาคืออะไรรู้ไหม บางทีมันไม่รู้มันเคยมันเคยมีนักเรียนที่ครูสอนเนี่ยเนาะ
เลิกรักตอนนี้ได้ไหม
แบบห่างสายตาแค่แป๊บเดียวเองคัตเตอร์ของเพื่อนวางอยู่แบบนี้และเนี้ยกระดาษแต่วางทับกันอยู่เพราะมันตัดซ้อนซ้อนกันหลายแผ่นปรากฏว่านั่งทับ
โอ้
แทงเข้าต้นขา นะครับ
เคยล้มใส่รั้วแล้วลวดปักตูด
ระวังระวัง นะนี่เห็นไหมใช้เสร็จ ปิดทันที
เฮ้ย
อ่า นี้ นะครับข้อสำคัญคือเราจะต้อง อ่าเราจะต้องติดแบบนี้
มันไม่มีอะไรเด้งมาเลยอะไรมันเด้งเหรอไอจีเหรอ
อ่าเช็คเช็คด้านบนและด้านล่าง
ไม่ใช่ไม่ใช่
เท่ากันไหมอ่าอย่างเงี้ยไม่เท่ากันก็ขยับหน่อย
อ๋อคืออะไรวะ อ๋อมือโดน อะไร
เตะ
มัน วิเปียก
นะ
มันลดกันซะฉ่ำเลยอะ
ก็รถฉ่ำก็เดี๋ยวต้นไม้อาจารย์ไม่ยิ้ม
ด้านบนและด้านล่างด้านบนและด้านล่าง ก็เปิดใบเปิดใบมากี่ข้อนักเรียน
แชทนี้มันนักฟ้า
ก็เขาไม่ได้อ่าน
สามข้อ
อ่า เนี่ยก็จะได้
มีเซ็นเซอร์เต็มเลยอ่ะเฮ้ยตรงนั้นมีนวดหน้านะ
สี่แผ่นแบบนี้นะครับ
ใส่ใส่ใส่
แบบนี้ เนี่ยคือหนึ่งคน
มีนวดหน้าหน้าใสได้เลย
เอากระดานมาเอากระดานมาหนึ่งคนของใคร
ถ้าพอกหน้าขาวอะห้า
นี่ก็ได้ใกล้ๆตัว
ของใครอ่ะ
สิบนวดหน้าร้อยหนึ่งนะ
ไม่รู้ของใครหยิบมา
ติดใจ
วิธีการวางกระดาน
อืม
นะครับก็วางแบบนี้ไปแล้วก็ตัวหนีบเอาออกก่อน ใครมีกระดาษทิชชู่บ้าง
หนูไม่มีเอ้ยหนูมี
ใครมีกระดาษทิชชู่บ้างครูขอหน่อย อ่าดูนะครับ
ครับ
การ
เครียดนั้นอะ
ดูความดูความสมดุลระหว่างซ้าย
เออ
อุ๊ย
ขวา
พังแล้วมั้ง
ครับ
จบใครอะ แตกไหม อุ้ย
เราเราพับทิชชู่เนี่ยหนึ่งแผ่นอะพับมาแบบนี้
ทรงพลังอะ แล้วป้องกันไว้
เราเซฟไว้แบบนี้บนงาน
ได้ไหม
อ๋อ
ไม่ให้เวลามันหนีมันเป็นรอย
แล้วก็หนีบ
อืม นี่
เออทิชชู่ที่ฉันซื้อมาหายเว้ย
นะครับ แล้วใครจับฉลากได้อันอันใหญ่ไปนะครับ
ถ้าจับได้อันใหญ่ก็ถือว่าแล้วแต่อืม
อ๋ออันใหญ่นี่คือจับฉลากเอาเหรอ
จับฉลากแจกแจกแจกของแท้
ใจป่าดูพ่อเรา
ของ ของแท้
เอ้ยเลโก้เราอยากซื้อตู้ปลาว่ะ
เออ
ใช่ไหม
ไอ้นี่มันมันจะมีของเล่นตู้ปลา
นี่
อ๋อ
อยากไปเที่ยวตู้ปลา
พับพับไปแบบนี้พับอย่างนี้นะครับ
ไป
ครับผม
ไปเที่ยวตู้ปลา ดีกว่าชวนได้ไหม ตู้นั้นตู้เอ้ยแล้ว
เพราะว่าเพราะว่าเพราะว่าอะไรเราถึงต้องใช้ทิชชู่เพราะว่าหนึ่งมันใช้ทำความสะอาดได้แล้วก็มันป้องกัน
ไม่ให้มันมันเป็นรอยหนีบ
รอยเออรอยของตัวหนีบที่มันจะไปเปื้อนบน
ไปไปเที่ยวตู้ปลา
กระดาษ นี่
ที เอ็นที
แล้วก็หมุนเนาะ
มาด้านเดียวก็ได้แล้วเนี่ย
ใช่ รู้ได้ไงว่าเป็นระเบิด
ที เอ็น ที
ใช่ใช่
เฮ้ยจริงเหรอเอ้าเป็นระเบิดเหรอ
ใช่
วางระเบิดไว้ในห้องเหรอ
ใช่ เวลาเด็กคนไหนดื้อก็จับมัดเลย
ฮะ
เอ
แล้วก็ปู
ดีนะเมื่อกี้หนูหงายไม่โดนระเบิดบูม
อจับมัดเลย ดีไหม
อืมใครมีไอจีปานตะวันนะคะ เข้าไปดูคลิปได้ค่ะ ปานตะวันล้มมาอนุมาต
เนี่ย
สงสารหนุมานนะ
ปานตะวัน
ทำไมอ่ะ
ทุกคนค่ะทุกคน
ทำไมมีแต่คนเป็นแบบนี้อ่ะ
ทุกแต่ทุกคนรักวะรักอะไรนะ
อืม
รักหนุมานไม่รักเพื่อนเลย
รักอนุมาน กูกูนั่งถามว่ามึง
นี่
ไม่เป็นห่วงเพื่อนนะ
ทำไมมันทำไมยิ้มได้ไม่ได้นะ
ขำก่อน
อ่ะดูนะทำทุกคนต้องทำได้นะเดี๋ยวครูจะแจกกระดาษแล้วลองให้ลองตัดดู ทิชชู่ก็ยืมของเพื่อนไปก่อน
นี่ กล่องเบลเริ่มเบอเติม
เออ
ยืมไม่คืนไม่ให้ยืม
อืม
ขอหน่อย
คิดบัญชีนะคะใครหยิบไปกี่แผ่นจดหมด
อ่า
นี่ สี่แผ่น
เดี๋ยวเตรียม
ไม่เป็นไรอันนี้พ่อเรา
เคลียร์ด้วยนะครับอ่าแบบนี้นะครับลูกก็ถือว่าอ๋ออ๋ออีกนิดนึง ตัวขอบของ ตัวหนีบต้องให้พอดีกับขอบแบบนี้อย่างนี้นะครับโอเคนะครับอันนี้
อันอันอันนี้อันนี้พอดีครับมัน
ไม่เป็นไรสมมุติว่าให้มันแบบอาจัดให้มันพอดีอ่าโอเคโอเค
คุณโต้
ไม่ได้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 
ต้องต้องเป๊ะ
คุณโต้จับผิดพ่อเราทำไม
ต้องเป๊ะ อ่ะเป๊ะอย่างนี้นะครับแล้วก็พับพับลงไปอย่างนี้นะลูก
โอเคครับ
สวยงาม
อืม
สวยงาม
อันนี้อันนี้มันเลยแค่เฉพาะไอ้นี่นะ
จะชูไม่เกี่ยว
เออ
ของครูทำเลยอ่ะ
นะ
อันนี้กระดาษของใคร
ไม่รู้ว่าอยู่ตรงนั้น
ไม่รู้ของใครวางอยู่เนี้ย
ครูเขาหยิบมาดูให้ดู
ของโตปะ
ไม่ใช่
นี่ครับเสร็จแล้วเรียบร้อยแบบนี้ นะครับคัตเตอร์หลังจากใช้ก็เก็บเรียบร้อยนี่คือเรื่องของ กฎความปลอดภัยในการใช้วัสดุอุปกรณ์ในการเริ่มต้นที่จะเรียนวิชา วาดวาดเขียนหรือว่าวิชา วาดเส้นเพื่องานนิเทศเนาะ ทุกวิชาดีกว่าที่ใช้กระดานใช้ตัวหนีบหรือมีคัตเตอร์เข้ามาเกี่ยวข้องเนี่ยต้องเก็บให้เรียบร้อยแบบนี้ โอเคไหมครับ
ค่ะ
โอเคไปแยกย้ายทำเดี๋ยวผมจะแจกกระดาษ
เย้
จะแจกกระดาษ